พอดีช่วงนี้จะขึ้นช่วงบ่ายปกติไม่ขึ้นเนาะลูกสาวปิดโรงเรียนแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นค่ะเนาะ อ๋อเตลิดแล้วใน30นาที กะว่า จะคุย30นาทีเนาะ ทำให้ครบตามกำหนดที่ ระบบแจ้งมานะคะมายุรีทักทายคุณป้าอ้อยค่ะสวัสดีค่ะนะคะ อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่แมน เป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดธนาภาค่ะ ทักทายเช่นเดียวกันนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกดวงตาที่มาให้กำลังใจมากๆเลยนะคะที่เข้ามาพูดคุยย้ำไปจะส่งกำลังใจกันอยู่ในคลิปเนาะแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันหมายถึงว่าเราดูคลิปกันตลอดเนาะเราไม่เห็นไงค่ะคุณป้าอิ๋วกินเที่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดธนาภาค่ะดีใจมากนะคะป้าอิ๋วมาทักทายในไลฟ์สดดีใจมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นสินค้าที่ขาดแคลนนะคะน้ำแข็งช่วงหน้าร้อนนะคะ พี่แมนบอกว่าส่วนมาก 80-90% ตอนนี้ทายกระหนกทิพย์ค่ะ แจ้งเมื่อกี้ กี่โมงคะแจ้งปุ๊บต้องไลฟ์ปั๊บหรือเปล่าอ๋อไม่คุณค่ะพี่แมนค่ะขอบคุณมากค่ะ นะ ครบ30นาทียังเนาะ ส่งให้ขึ้นนะคะ แจ้งเตือนให้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็ แม่มณีบอกว่าร้อนมากจ้าเนาะ ตรงไหนก็ร้อนเหมือนกันนะคะคุณแม่นะ สมุทรปราการร้อนมีพี่อูด้วยนะคะ พี่ณัฐภาสบอกจำอึ่งไข่อบโอ่งได้ไหมนอได้ค่ะ หนูเห็น ท้าทายรายสัปดาห์นะคะตรงนั้นก็ ต้องทำนะคะทุกท่านถ้าใครได้รับการท้าทายมาก็ช่วยหน่อย <laughs> ดีค่ะฝั่งโคราชก็ทำท่าเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ ก็ อบอ้าวนิดนึงแล้วก็ รู้สึกว่าจะหนาวอีกทีนึงตอนจ่ายค่าไฟ <laughs> หนาวมากเลย <laughs> ปกติประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงมันก็หายไงหรือว่าเขาแจ้งตอนกลางคืนพอเช้ามามันก็หายไงแต่ตอนนี้มันไม่หายไงคะ ยายบนก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะเพิ่งกลับจากบ้านนอกอ๋อ สวัสดีค่ะป้าจุ๋มยินสาว ก็มีปัญหาเรื่องน้ำแข็งน้ำแข็งไม่พอเขาไม่มาส่ง <laughs> ร้านน้ำแข็งบอกว่าเหมือนเรายังไม่ได้ใช้กล้องไลฟ์สดนะคะ เมื่อไหร่สัปดาห์ไหนที่ยังไม่มีการไลฟ์สด แล้วเรายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ยายบนก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะเพิ่งกลับจากบ้านนอกอ๋อ สวัสดีค่ะป้าจุ๋มยิน <laughs> ของน้องอูเราเปลี่ยนทุกวันเลยพี่แมน ที่จริงไอ้ข้อความไลฟ์สดนะที่จริงเราไม่ขึ้นไลฟ์น่ะปกตินะคะ แต่พอหายไปแล้วก็คิดถึงทุกท่านเลยคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะแม่มานียินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดค่ะเนาะแสดงว่าคุณแม่ต้องมาเที่ยวโคราชบ่อยเด้เนาะ เนาะ ดีแล้วค่ะคุณแม่ค่ะเนาะมาเยี่ยมลูกชายเป็นนัดบอกว่ามีเมนูใหม่มาให้น้องสาวนะคะต้มยำเครื่องในกุ้งเอากุ้งมีเครื่องในด้วยเหรอคะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจ เห็นหรือยังคะเนาะร้อนมากๆเป็นห่วง <laughs> หมดเวลาแล้วค่ะเนี่ย30 นาทีแล้วค่ะระบบน่าจะจำเราได้แล้วเนาะเนี่ยจุ๋มลบคลิปที่คิดว่าจะผิดเนาะ ถึงป้ายแดงรถเนาะ คุณมายุรีจริงๆเวลาเขาฟีดมาเป็นคลิปสั้นใช่ไหมแล้วเราก็ ไปกดดูตรงโปรไฟล์แล้วก็ไปดูคลิปยาว แต่อากาศร้อนนิดนึงเนาะค่ะช่วงนี้รักษาสุขภาพนะคะ <laughs> คุณพี่แมนตอบกับคุณป้าไก่สวัสดีครับนะคะ คุณพี่นัทนะคะคุณมายุรีทักทายคุณอมรจ้ะ คุณป้าจุ๋มก็ทักทายคุณอมรนะคะขอบคุณมากเลยนะคะนะ ป้า ยังครับติดยาวอยู่อ๋อ คือเปิดแฟลชอยู่เมื่อกี้เนาะพอไปโดนก็ดับเลยมองเห็นนะคะเนาะ พี่แมนบอกกินกาแฟจนจะดำไปทั้งตัวแล้วครับคุณนัท <laughs> ป้าจุ๋มก็สวัสดีทุกคนในห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าอ้อยป้าอ้อยก็บอกว่าสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะขอบคุณมากสมดีค่ะไลฟ์สด เปิดค่าการมองเห็นนะคะแล้วก็ ระบบ บอก ให้ขึ้นไลฟ์สดค่ะอยู่แล้วแต่จังหวะนะ พี่ณัฐภาคบอกต้มยำขามดแดงก็มีนะคะโอ้ช่วงนี้กำลังอยากไปอิ๋วสวัสดีเพื่อนรอบห้องนะคะ คุณพี่แมนทักทายน้องตาลนะคะณภาพัฒน์นะคะสวัสดีครับนะคะมาส่งเพื่อนคุณพี่ๆค่ะ เนาะ คุณณัฐภาคตอบกลับแม่มณีครับสวัสดี ถ้าเกิดว่าฝน มันหล่นตกลงมานี่อากาศจะเย็นสดชื่นมากขึ้นนะคะ คุณยายก็มีฟาร์มไก่ชนนะคะบางวันธนาภาก็ทันไลฟ์สดคุณแม่ <laughs> บางวันก็ไม่ทันนะคะ ปลดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แมนเนาะ วันนั้นเห็นประจุมไลฟ์ก็เข้าไม่ทันนะคะต้องขอธนาภานะคะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ระบบแจ้งให้หลังๆมาคือหายไปหมดเลยไง <laughs> คุณอรสาก็ ตอบกลับมายุรีสวัสดีค่ะน้องยุค่ะออมน้องวัวกินกับน้องเมียครับโอ้ยเนาะ <laughs> เมนูพี่แกนี่เนาะ ฮันแน่ดูเครียดอากาศร้อนใช่ไหมแม่นแล้วค่ะ <laughs> ได้กาแฟเย็นๆสักแก้วก็จะดีนะคะสวัสดีค่ะมานี้เนาะ เนาะ เข้าทางโปรไฟล์แล้ว <laughs> แสดงว่าน้องโดนมันร้อนมากแล้วมัน เนาะเราต้อง ยังไงล่ะรักษาสุขภาพไม่ให้เจอร้อนจัดเย็นจัด ท้าทายรายสัปดาห์นะคะตรงนั้นก็ ต้องทำนะคะทุกท่านถ้าใครได้รับการท้าทายมาก็นะคะ ขนมรสน้ำผักเหรอคะพี่ณัฐภาคนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาในห้องไลฟ์วันนี้ส่วนมากจะเป็นท่านที่ค่ะคุณป้าอิ๋วกินเที่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดธนาภาค่ะดีใจมากนะคะป้าอิ๋วมาทักทายในไลฟ์สดดีใจมากๆเลยค่ะเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เรากดไปแล้วเราไม่เห็นนะคะตรงหน้าฟีดนะคะพอรับชมแล้วไม่เห็น ส่งให้ขึ้นนะคะ แจ้งเตือนให้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็ได้นะคะ เพราะว่าระบบแจ้งเตือนมาให้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ อย่างทันค่ะคุณแม่ค่ะดีเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะคะค่ะคุณแม่น่ารักมากค่ะพี่นัทเนาะ บ้าน <laughs> คุณพี่แมนตอบกับคุณป้าไก่สวัสดีครับนะคะน้อง คุณพี่นัทนะคะนัทเตอร์นะคะสำหรับ วันนี้ธนาภาไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะขออนุญาตส่งพี่ๆทุกท่านนะคะทำภารกิจครีเอเตอร์ต่อไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้คลิปสั้นแล้วก็ สามารถดูได้ตลอดเช่นเดียวกันนะคะคุณมายุรีทักทายคุณณัฐภาคค่ะสวัสดีเลยค่ะเนาะ <laughs> อย่าร้อนตามอากาศร้อนค่ะเพราะว่าครีเอเตอร์ก็เนาะ หนาวอยู่แล้วก็ ไม่ได้ไปทางไหนมาทางไหนเลย <laughs> งานบุญนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดอีกเช่นเดียวกันค่ะเนาะ ท่านใดมีงานมีภารกิจก็ทำได้นะคะท่านใดก็ ยังอยากคุยกับธนาภา ยายบนก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะเพิ่งกลับจากบ้านนอกอ๋อ สวัสดีค่ะป้าจุ๋มยินดีนะคะ แต่พอหายไปแล้วก็คิดถึงทุกท่านเลยคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะแม่มานียินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดค่ะนะคะ ขนมรสน้ำผักเหรอคะพี่ณัฐภาคนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาในห้องไลฟ์วันนี้ส่วนมากจะเป็นท่านที่ ว่าจะขึ้นสัก20 นาที <laughs>